สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง สัญญาณเตือนจากพลังงานลี้ลับ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือที่ต้องระวังค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะต้องเจอสัญญาณเตือนจากพลังงานลี้ลับ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ เรื่องราวในวันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เรื่องราวของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จิตวิญญาณของคุณที่สื่อสารกับสิ่งลี้ลับ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีกากบาทกลางฝ่ามือ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่แม่นยำ ก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้ ดวงจิตของมนุษย์นั้น แต่ละดวงจิตมีการผ่านการตาย การเกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติ การสร้างบุญกุศลของแต่ละคน แต่ละดวงจิตก็แตกต่างกัน ญาณบารมีของแต่ละคนจึงไม่เท่ากัน บางคนเป็นผู้ที่มีบารมีมาก แต่ถูกบดบังด้วยหนี้สินเวรกรรม จึงทำให้คุณสัมผัสญาณไม่แรงกล้าพอ หรือว่าคาถาให้หาย กว่าจะพ้นกับอุปสรรคและอกุศลกรรมที่ตัวเองได้ทำไว้ จนทำให้ตัวเองนั้นสามารถเกิดญาณบารมีและจิตสัมผัสของตัวเองได้ ความสามารถทางจิตวิญญาณที่แตกต่างกันในหลายระดับการรับรู้ หรือการสัมผัสกับพลังงานลี้ลับ หรือสัมผัสต่อแรงกระทบของสสารพลังงานที่มีอยู่รอบตัวของมนุษย์โดยทั่วไป กลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อตาเปล่า ซึ่งอาจจะมีน้อยมาก อาจจะเห็นแวบๆเป็นลางๆ บางคนก็เห็นแบบเต็มๆ เป็นภาพเป็นตัว เป็นตน เป็นสสารพลังงานอย่างชัดเจน ส่วนจะเป็นการเห็นภาพในนิมิตเช่น ความฝัน อาจจะหลับฝันและเห็นภาพสิ่งนั้น พลังงานเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณ เหล่าทวยเทพ ทั้งวิญญาณครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษ หรือใครที่ต้องการสื่อสารถึงคุณในนิมิต อีกประเภทหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ความฝัน แต่ปรากฏเป็นภาพขึ้นมา ในขณะที่ดวงจิตของคุณอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างนิ่ง ในบางคนเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังเคลิ้มหลับ เป็นช่วงที่ดวงจิตกำลังนิ่ง บางคนเป็นในส่วนของการนั่งสมาธิ แล้วทำให้เกิดภาพ ทำให้เห็นนิมิต ซึ่งภาพส่วนใหญ่ในนิมิตก็จะเป็นพลังงานที่อยู่รอบกายในขณะที่คุณสร้างบุญบารมี ในขณะที่คุณทำสมาธิ อาจจะไม่ได้ชัดเจนมั่นคงว่าต้องการจุดประสงค์ไหนอย่างไรกับคุณ แต่เป็นดวงจิตของคุณเองที่สามารถรับรู้ถึงพลังงานของเขาได้ ถึงไม่จำเป็นจะต้องยึดติดมากมาย แต่ถ้าเป็นนิมิตหรือเป็นความฝันที่คุณพิสูจน์แล้วหลายๆ ครั้งก็มีความแม่นยำ และตัวคุณเองฝึกจิตมาดีพอ เขาเป็นสิ่งที่สมควรที่จะคิดวิเคราะห์ให้นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตของคุณได้ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งนี้ถือว่าคุณเป็นคนที่สร้างบุญมาในอดีตชาติและปัจจุบันชาติค่อนข้างมาก บางคนถ้าเห็นด้วยตาเปล่าส่วนใหญ่ คุณจะเป็นคนที่ถูกเลือกหรือกำหนดมาเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งถ้าใครมีหน้าที่ตรงนี้ทำให้ดีที่สุด และคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตค่ะ ในกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ได้ยินเสียง อาจเป็นเสียงเรียกของวิญญาณ เสียงบอกเตือน หรือได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ทำให้คุณหยุดชะงัก หรือคุณต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคุณณเวลานั้น เพราะเสียงที่คุณได้ยิน เสียงของวิญญาณ แนะนำว่าอย่าขานรับ กลุ่มที่ได้ยินเสียงส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือมีญาณวิเศษติดตัวมาในอดีตชาติ บางคนส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่เด็กๆที่คุณได้ยินมา จะยกตัวอย่างให้คุณฟังหนึ่งเรื่อง ก็คือ มีวิญญาณซึ่งอาจจะติดตามดวงจิตของคุณมา เพื่อชดใช้บุญและกุศลร่วมกับคุณ เขาเป็นคนที่มักจะคอยเตือนและคอยชี้นำให้คุณทำแต่สิ่งที่ดี เมื่อคุณเจอกับอุปสรรคหรือเรื่องอะไรหลายๆ อาจจะมีเสียงเขาเพื่อบอกเพื่อเตือน เพื่อชี้นำให้คุณพ้นเคราะห์ในเวลาที่ฉุกละหุก ในเวลาที่เกิดเรื่องร้ายกับคุณที่ได้ยินเสียงส่วนใหญ่ จะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะอยู่ในเลเวลที่ไม่สูงมาก เป็นวิญญาณของบรรพบุรุษที่เขามีบุพกรรมร่วมกับคุณ บางคนก็เป็นเทพเทวดา ซึ่งเทวดาส่วนใหญ่ จะไม่ได้เป็นในลักษณะของเสียง จะเป็นการดลใจและความรู้สึกของคุณมากกว่า บางคนอาจจะได้ยินเสียงของดวงจิตที่ต้องการร้องขอความช่วยเหลือจากคุณ อย่างที่บอกคือคุณมีบารมีค่อนข้างมากในอดีตชาติ หลายคนในกลุ่มนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบไหว้พระ สวดมนต์ หรือปฏิบัติธรรมเท่าที่ควร แต่คุณมีเซนส์ในลักษณะนี้อยู่แล้วค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นการได้กลิ่น จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะใหญ่ๆ ก็คือกลิ่นเน่าเหม็นกลิ่นซากศพ แล้วก็กลิ่นแห่งความเป็นกุศล และกลิ่นแห่งพลังงานที่ดีงาม จะเป็นกลิ่นธูป กลิ่นดอกไม้ กลิ่นดอกมะลิ กลิ่นอะไรที่หอมๆ แล้วก็กลิ่นฉุน ต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นการสัมผัส สัมผัสแบบถูกเนื้อต้องตัว หรือสัมผัสด้วยความรู้สึก บางคนสัมผัสได้ตั้งแต่เด็ก คุณอาจจะเคยถูกผีอำ หรือบางทีอาจจะเป็นการลูบการจับ หรือรู้สึกเย็นๆร้อนๆ หนาวๆ เวลาพลังงานนี้มาอยู่ใกล้ตัวคุณ ซึ่งส่วนใหญ่แรงกระทบโดยตรงกับร่างกายสังขารของคุณ ส่วนใหญ่จะเป็นการสัมผัสที่รุนแรง หรือการที่มีบุพกรรมร่วมกันโดยตรงนั่นเองค่ะ คุณกับพลังงานนั้นๆ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นการประทุษร้ายก็ว่าได้ คือทำสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเราอยู่ ในกลุ่มนี้อาจจะเคยถูกผีเข้า หรือเรียกว่าวิญญาณแฝง หรือสสารที่กำลังท้าทายคุณ การสัมผัสอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถจะสัมผัสได้ ไม่ว่าจะเป็นการรู้สึกล่วงหน้า ว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนกับคนที่เราเจอสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำ แล้วบางคนอยู่ในเกณฑ์การดลจิตดลใจ ให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องทำ ทำก็ได้ หรือไม่อยากทำ แต่อย่างไรก็ตาม คุณต้องทำสิ่งนี้ ถ้าไม่ทำ คุณจะเกิดความรู้สึกกระวนกระวายใจ ไม่สบายใจ หงุดหงิด หรือบางคนรุนแรงถึงขั้นที่ว่า วันนั้น เวลานั้น คุณจะเจอเรื่องไม่ดีขึ้นมาทันที บางคนอาจจะรู้สึกปวดหัว อยู่ในความคิดอยู่ในสมองของคุณ ว่าจะต้องช่วยเหลือคนนี้ ต้องพูดกับคนนี้แบบนี้ หรือต้องทำในสิ่งนี้ คุณถึงจะเจอสิ่งที่ดี บางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องเห็นภาพ บางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องได้ยินเสียง หรือได้กลิ่น จะรู้สึกเหมือนกับปวดหัวและคิดวนแต่เรื่องนั้น บางคนแน่นหน้าอก รู้สึกว่าหายใจไม่อิ่ม แล้วในความรู้สึกในจิตในใจของคุณ เหมือนกับอึดอัด ไม่สบายใจ ต้องทำสิ่งนี้ ต้องทำเรื่องนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นการชักจูงชี้นำในเรื่องของการสร้างกุศล และสิ่งนี้มักจะมาจากดวงจิตที่มีพลัง ดวงจิตของเทพ ดวงจิตที่บริสุทธิ์ค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ